มาเถิดล้อมวงร่วมกัน มาสร้างความฝัน ธรรมชาติมหานคร
สนับสนุนโดย มูลนิธิมั่นพัฒนา พอเพียงเพื่อยั่งยืน
ตอนนี้ถ้าใครอยากจะมารับกาแฟเราก็ยังเป็นขั้นตอนไว้ยังไม่พอ
อ่า
รับไปเยอะๆเลยรับไปแบบร้านหรูๆยังไม่พอ
โอ้น่าจะยังไม่พอ กาแฟเนี่ยมันเริ่มปลูกเนี่ยกว่าจะออกผลผลิตก็ประมาณ3 ปี นี้ถ้าจะให้มันดีเต็มที่หมายถึงผลผลิต
3 ปี
ถ้า
สมมุติเราจะส่งร้านกาแฟหรูๆตามห้างเราไปดิว สมมุติคุณเหล็กไปดิวได้ดิวมาเนี่ยต้องกี่ปีถึงจะแบบโหเราจะเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบกาแฟส่งพวกร้านตามปั๊มน้ำมันหรือร้านตามห้างหรู
ตามแผนเราจริงเราอยากจะตั้งตัวได้หมายถึงรู้กระบวนการสามารถจะรับลูกค้าได้เยอะๆเนี่ยน่าจะสักหลัง5 ปีไปแล้ว
งานชุมชนมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับหนึ่งเราไม่ใช่นักการตลาดเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องการตลาดเราเรียนรู้ไปกับชุมชนด้วยกันเลย
ผมว่า ใช่แต่เรื่องยากคือเวลาเนาะอีตอนคิดจะทำนี่มันสวย
ใช่
ครับ
พอทำไปมันนานกว่ามันจะโอ้โห
ใช่มันต้องอดทน
ต้องอดทนครับ
ต้องอดทน
กระหล่ำมันได้เลยอ่ะ เขาปลูกปุ๊บข้าวโพดกระหล่ำมันลงปุ๊บปีเดียวมันก็เห็นเงินละ
มัน คือแต่มันยังไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะครับ มันก็มีขึ้นมีลงเราเองเราเรื่องเพดานราคาอะไรเรากำหนดอะไรไม่ค่อยได้
ตอนนี้เรื่องยากคือเวลาไปอะไรนะไปชวนให้ คนรอบบ้านมาปลูกอ่ะ
บทเรียนแรกยากครับเราเองจะต้องแบบ
เหรอ
เราต้องรู้เลยว่า
อืม
จริงกาแฟเราอยู่กับเรามานานแต่ว่าเราไม่รู้วิธีการเลยเบื้องต้นเราต้องสอนให้เขากินให้เป็นก่อน
อืม อืม
พอกินเป็นปุ๊บเขาก็จะ
เอาเริ่มจากกิน
ใช่พอกินเป็นปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มขายได้ เพราะว่าเรารู้ว่ากาแฟเรามันรสชาติเป็นยังไงเราอธิบายให้กับคนที่จะมาซื้อเราได้เนี่ยครับ
ล่าสุดทางจังหวัดตากให้โอท็อป
ครับก็ได้ขึ้นทะเบียน OTOP กับทางจังหวัดแล้วก็ได้เข้าอบรมเรื่องของการพัฒนา ศักยภาพ ของผู้ผลิตเรื่องการตลาดแล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับ
แล้วทางจังหวัดเขาเริ่มเห็นไหมว่าหมู่บ้านเรามีของอย่างนี้ คือกาแฟนี่ก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรแต่ละที่ทำมันนั้นยิ่งจะเป็นโอ้โหต้องแข่งขันไม่ใช่แบบ
เขา
ใช่
เขามีที่เลือกซื้อตั้งเยอะของเรามาทีหลังอ่ะ
แต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไป
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้เอกลักษณ์อย่างคนตากเริ่มรู้จักกาแฟบ้านเรา
รู้รู้รู้ใช่คนตากเริ่มรู้ว่าอุ้มผางเนี่ยเขาก็มีกาแฟนะครับว่าเป็นกาแฟที่ช่วยรักษาพื้นที่ป่าอย่างเงี้ยครับ
ตกลงว่ากาแฟเนี่ยใช่ไหมเส้นทางที่มันจะไปสำหรับหมู่บ้านแม่กลองน้อยในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
ผมว่าโดยหนึ่งโดยพื้นที่นะวันนี้ความสูงได้ ทำกาแฟออกมาแล้วรสชาติถือว่าดีเลย
อืม
ได้กาแฟคุณภาพค่อนข้างดีมาก วันนี้เหลือที่จะต้องเติมเข้าไปคือเรื่ององค์ความรู้ตั้งแต่การผลิตการเก็บการคั่วให้ได้ออกมาดีขึ้นไปอีกแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าของดีจริง นะครับกับเราผลิตกาแฟที่ดีจริงให้กับผู้ซื้อได้ สองเนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดตามมาคือพื้นที่แม่กลองน้อยเป็นที่ต้นน้ำอ่ะต้นน้ำแม่กลองเลยครับมีแม่น้ำแม่กลองจากตรงนั้นไปเลย
แต่คนไปน้ำตกทีลอซูปีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนคน
ใช่
ต้องผ่าน
ต้องผ่าน
ใช่
งั้นมันตอบโจทย์หลายเรื่อง คนที่อยู่สุขภาพดีเพราะเราเอาเกษตรอินทรีย์ไป
อืม
นะเรารักษาต้นน้ำแม่กลองด้วยได้กาแฟที่ดีด้วย เราบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะมีบอกว่าเราทำยังไงก็ได้เดี๋ยวคนเขาสงสารเขาช่วยซื้อแต่เราไม่ทำแบบนั้น
อืม
เราบอกเราอยากทำของที่ดีแล้วพร้อมเขามีเรื่องราวมีความเป็นมาเป็นไปที่
ไม่ต้องมาซื้อแบบสังคมสงเคราะห์พรีเมียม
ไม่ต้องสงสาร
ครับ
ซื้อแบบของดีเลย
ของดีต้องมาซื้อที่นี่ให้ได้
ใช่ ส่วนเรื่องราวที่เหลือมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กาแฟของเราเองครับ
แล้วชุมชนอื่นๆที่อยู่ในผืนป่าที่จะ ทำให้ชีวิตเขาดีกาแฟได้ทั้งหมดไหม เอากาแฟไปส่งเสริมให้ทั่วป่าเลย
เราใช้วิธีคือตัวชุมชนเป็นคนคัดเลือกเองว่าเขาอยากทำอะไร
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรไปให้ก็ได้
อืม
เราไปนั่งคุยกันเกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันแล้วสุดท้ายก็เลือกอย่างเช่นแม้กระทั่งในโซนที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อืม
หุ้มผางเนี่ยที่นอกจากหมู่บ้านแม่กลองน้อยแม่กลองใหญ่บางทีเราก็เอาเรื่องสมุนไพรเข้าไป
อืม
เอาเรื่องผ้าทอเข้าไปเท่าเก่งเรื่องผ้าทอ
อ๋อไม่จำเป็นต้องปลูกเกษตรกรรมอย่างเดียวผ้าทอก็ได้
ไม่ใช่ ได้ครับผ้าทอก็ได้
ผ้าทอนี่ก็ได้โอท็อป
ได้ผ้าทอเราก็ทางจังหวัดเองเขาก็ให้โอท็อปก็ส่ง
พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจนได้มาตรฐาน
ใช่ครับ
วิสาหกิจชุมชนเป็นตัวตอบโจทย์การรักษาป่าแค่ไหน
ถามว่าแค่ไหนวันนี้เนี่ยมันต้องใช้ความพยายามเยอะครับ
อืม
ที่จะต้อง เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งหมดคือวันนี้ถ้าเราผลิตเยอะเกินไปนะมันก็จะมีผลกับป่าเหมือนกันก็จะไม่ต่างจากพืชเชิงเดี่ยวอื่นๆงั้นตัวที่เราเอาไปควบคุมเอาไปช่วยกันที่จะทำก็คือเรื่องของกติกา
อืม อืม
งั้นการใช้พื้นที่เองเนี่ยก็ต้องอยู่ในมติครม.ที่ถูกกฎหมายครับ
อืม
ทำตามกฎหมาย ระเบียบกติกาที่ออกมาก็ต้องชัดเจนว่าเจตนาเพื่ออะไร
วันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดทางมูลนิธิหรือทาง ธนาคารไทยพาณิชย์ไม่สนับสนุน ต้นทุนอะไรบางอย่างเนี่ย เดินได้ไหมกลุ่มเดินได้ไหม
ก็
หรือจะ
ระหว่างนี้ครับที่ยังมีทางมูลที่นี่เป็นพี่เลี้ยงให้เนี่ย เราเองจะต้องเรียนรู้ก็พัฒนากลุ่มเราเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะหลังจากที่ว่า คนที่จูงมือเราเดินเนี่ยเขาไม่ได้จูงมือแล้วเราต้องเดินเองครับ
มั่นใจแค่ไหน
อันนี้มั่นใจเลยครับว่าเราสามารถที่จะไปได้แน่นอนครับ
ไปได้แน่
จริงๆแล้วเราทำเป็นแผนไว้เลย
อืม
ว่าเราจะพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งของกลุ่มได้ยังไง
อืม
ครับ
ทางกลุ่มเองก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยว่า
ใช่
ต่อไปเราต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองนะถ้าไม่มีแหล่งทุนมาอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นแผนที่อยู่ในการพัฒนากลุ่มของเขาด้วย
อันนี้ก็คือความยั่งยืน
ใช่
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ การอนุรักษ์มีหลายรูปแบบนะครับตั้งแต่เรื่องของการไปปลูกป่า การไปต่อต้านการค้าสัตว์ป่าแม้แต่การปลูกกาแฟบนดอยสูงเพื่อที่จะให้ชุมชนที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาลดการขยาย พื้นที่เกษตรกรรมเข้าไปในป่าแต่ว่ามันงานยากเหลือเกินนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมารัฐบาลคุยแต่เรื่องเขาหัวโล้นที่บ้านคุณทรงนะครับเขาหัวโล้นจริงๆเลยครับเต็มไปด้วยกระหล่ำปลีเต็มไปด้วยพืชเชิงเดี่ยวเต็มไปด้วยหมอกควันแล้วก็สารเคมีฝุ่นโอ้โหกระจายกาแฟ จะเป็นทางแก้ไหมผมว่า มันยากมากแต่ว่าวันนี้เรามีความหวัง ที่ว่ายากก็คือเวลาครับในตอนแรกก็ความฝันมันก็น่าจะปลูกได้ ส่งขายได้ โหแต่อุปสรรคในเรื่องของการต่อสู้ทางความคิดแล้วก็จะทำยังไงที่จะให้กาแฟไปทดแทน3ปี ผลิตกว่าจะได้ขายได้ขนาดนี้แต่เทียบกับกะหล่ำปลีซึ่ง ทำ 4-5 เดือนได้สตังค์แล้วอันนี้ครับอุปสรรคใหญ่ดังนั้นการเคลื่อนของนโยบายที่จะแก้เขาหัวโล้นต้องมีหลายวิธีครับแล้วจะให้ชุมชนอยู่ได้ที่สำคัญก็คือระบบของรัฐบาลนะฮะมูลนิธิสืบได้ทดลองทำแล้วปรากฏว่าไม่ง่ายเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันต้องยั่งยืนต่อเนื่องยาวนานแล้วก็วางแผนไปถึงขั้นกระบวนการที่จะทำยังไงให้ชุมชนเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าไปส่งเสริมเสร็จแล้วเขาจะทำได้เลยกระบวนการที่จะ ทำไปสัก 5 6 7 8 ปีกว่าที่เขาจะเข้มแข็งอันนั้นแหละครับโจทย์ใหญ่ว่าจะทำยังไงซึ่งการแก้เขาหัวโล้นโมเดลของกาแฟทีรอซูรักษาป่าก็คงเป็นแค่โมเดลหนึ่งแล้วก็แต่ละพื้นที่แต่ละเขาหัวโล้นก็มีโมเดลในการแก้ปัญหาแตกต่างกันไปซึ่งหวังว่ารัฐบาลจะหาเจอแล้วก็สร้างระบบที่จะพัฒนาเขาอย่างยั่งยืนครับ
ผมว่าโดยหนึ่งโดยพื้นที่นะวันนี้ความสูงได้ ทำกาแฟออกมาแล้วรสชาติถือว่าดีเลย
อืม
ได้กาแฟคุณภาพค่อนข้างดีมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าของดีจริงนะครับกับเราผลิตกาแฟที่ดีจริงให้กับผู้ซื้อได้ สองเนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดตามมาคือพื้นที่แม่กลองน้อยเป็นที่ต้นน้ำอ่ะมันต้นน้ำแม่กลองเลยครับมีแม่น้ำแม่กลองจากตรงนั้นไปเลยมันตอบโจทย์หลายเรื่อง คนที่อยู่สุขภาพดีเพราะเราเอาเกษตรอินทรีย์ไป
อืม
นะเรารักษาต้นน้ำแม่กลองด้วยได้กาแฟที่ดีด้วย
ต้องมาซื้อที่นี่ให้ได้
ใช่ ส่วนเรื่องราวที่เหลือมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กาแฟของเราเองครับ
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต